ก็ถือว่าตัวเกมเปิดเข้ามาได้น่าสนใจนะครับ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Born Into Fear นะครับผม อันนี้เป็น demo นะครับ ตัวเกมผมไปเจอมาใน Steam นะครับ เห็นคอนเซปต์แล้วสิ่งแรกที่คิดขึ้นมาคือมันจะเหมือนกับ Fear to Fathom หรือเปล่า แต่พออ่านดู Fear to Fathom เนี่ยมันจะพูดถึงความกลัวที่เราไปเจอกับคนนะครับ คนบ้าๆบอๆคนดีคนไม่ดี แต่เกมนี้มันจะเป็นอีกอย่างนะครับ มันพูดถึงเราที่เหมือนกับต้องเข้าไปในบ้านที่มีปรากฏการณ์แปลกๆนะครับ ไม่ใช่คน แต่ก็ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่า มันเรียกว่า The Buffer นะครับ ซึ่งเห็นภาพจากตัวอย่างเกมมันเป็นเหมือนกับหุ่นลองเสื้อเก๊กๆกลางๆตัวสูงๆนะครับที่ไม่น่าจะเป็นผีไม่รู้คืออะไรครับเอาเป็นว่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับซึ่งอาจจะเป็นไอจุดสีแดง 2 จุดตรงนี้นะครับจากเนื้อหาที่อ่านเราจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ชื่อว่า J นะครับเข้ามาทำการช่วยเหลือหรือว่าหาผู้รอดชีวิตนะครับในละแวกบ้านที่เขาทำการสั่งอพยพคนออกนะครับซึ่งก็ถือว่าดีไปนะครับ
Agent, we need you to search the nearby home.
เจ้าหน้าที่ เราต้องการให้คุณเข้าไปหาบ้านใน
You'll be looking for anything that might help us in destroying
พื้นที่ ตามหาว่าพอมีอะไรที่ทำการทำลาย
appeared since the operation took place.
barrier ได้
Be careful out there.
หลักๆก็ถ้าเกิดเราให้ทำการตอบเขาเรียกว่าตรวจสอบหานะครับผมแล้วก็เจออะไรก็ให้ mark นะครับผมเพื่อทำการจัดการต่อคืออ่านไม่ทันครับโอเคครับหลักๆมาด้วยรถสีแดงคันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวเท่าที่รู้คือคนในละแวกบ้านเนี่ยอพยพหมดแล้วนะครับเราต้องมาตามหาว่าสาเหตุที่ทำให้คนอพยพคืออะไรและมีบางอย่างในเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับอันนี้เป็น tracking device 1 2 3 take 1 take 2 take 3ไปสำรวจนะครับแล้วก็ทำการวางจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เพื่อหาสาเหตุในการทำลาย barrier ละมั้งตัวเกมพอเป็นโหมดเดินและเดินช้านะครับถ้า sprint จะความเร็วประมาณนี้ เกม horror นะครับ ซึ่งก็ยังงงๆอยู่ดีถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบบนี้ในการส่อง เพื่อหาว่ามีอะไรอยู่ในบ้านหรือเปล่าใช่ไหมครับโอเคครับอาจจะเหมือนกับงงๆนะครับรู้สึกวันนี้แบบสมองเปรี้ยมากๆนะครับแต่จะพยายามเล่นให้รู้เรื่องแล้วกันนะ เกิดพูดจาหลอนๆแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับสมองมันกำลังเหนื่อยล้านี่แหละนะ ความเป็นคนของเราเนี่ยกูพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว <laughs> ว่าแต่เราจะเข้าอ๋อต้องเป็นบ้านหลังนี้นะครับกดซ้ายในการเปิด โอเค เท่ากับว่าวิ่งเข้ามาในบ้านก่อนโอเคเหมือนจะมีการเขียน journal บ้าน101นะครับเป็นบ้านของครอบครัวเจฟเฟอร์สันนะครับผมที่เจ้าหน้าที่นะครับผมได้ทำการทิ้งโน้ตไว้ว่าครอบครัวนี้อยู่กัน3คนนะครับทำการสำรวจห้องพ่อแม่ห้องลูกชายอาจจะทำให้เราเจอเบาะแสในการทำลาย barrier นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ถูก mark ไว้นะครับผมในภารกิจนะครับผมเป็น1ใน3หลังนะครับเพื่อในการหาเบาะแสในการทำลาย barrier นะครับต้องพยายามหาเขาเรียกว่าเบาะแสในบ้านหลังนี้ให้เจอ เท่ากับว่าอันนี้คือวิลลี่วิลลี่เป็นของเล่น อ๋อ เป็นงูหักได้มั้ง อะไรก็แล้วแต่ช่างมันนะครับ ฉันอยากเจอผีจังเลยให้มันตื่นเต้นตื่นตัว จะได้กลับสู่ เขาเรียกว่า normal mode นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูธรรมดาเกินไป main objective อัปเดตอีกแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่าฮะ แมว หมาดัชชุน แล้วก็นกนะครับ สามารถ rotate ได้ ปริศนาธรรมแล้วมั้งต้องค่อยว่ากันนะครับที่แน่ๆเหมือนจะเห็น objective หลักๆต้องพยายามปิด quest ในบ้าน101ให้ได้ก่อน จัดไปนะครับเกม demo ฉันอยากเจอผีผีจะออกมาหลอกฉันหน่อยฉันต้องการความกระชุ่มกระชวยในจิตใจโอเคต่อไปเหมือนจะเจอกระดาษโน้ตที่หัวเตียงนะครับสามารถลุกได้นะครับจำวันที่ผมขอคุณแต่งงานในปารีสได้ไหมทั่วทั้งเมืองดูมีชีวิตชีวาจากมุมมองบนหอไอเฟลโอ้โหมันสวยงามมากๆเลยผมกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเมื่อตอนที่คุณตกลงจะแต่งงานกับผมในตลอดหลายปีที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันคุณทำให้ผมมีความสุขจริงๆเอาว่ากันไปตามนั้นนะครับซึ่งก็ดีไปนะครับไม่เป็นไรครับแต่งงานมีเมียก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเรื่องของเขา อันนี้น่าจะเป็นสักสิ่งที่ชื่อว่าอาโนแสดงว่าต้องของเล่นไปแขวนแล้วมั้งครับเพื่อจะเจอความเชื่อมโยงละมั้งว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคืออะไรกันแน่เหมือนกับว่าสิ่งลี้ลับที่เจอนะครับผมมันจะเหมือนกับพวกองค์กรที่แบบเข้ามา contain พวกสิ่งผิดปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เรื่องเบาะแสแล้วก็ clue ต่างๆก็ยังไม่เจอนะครับที่สำคัญเรื่องของ การขอแต่งงานและไอเฟลทาวเวอร์คืออะไรกันแน่แล้วก็ม้าลายซีบราโอเค หาต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือห้องพ่อแม่ ต่อไปห้องอาบน้ำตรงนี้มีสบู่ มีชักโครก มีตรงจุดนี้มีผ้าเช็ดตัวไม่มีอะไรเลยต่อไปประตูตู้เย็นเปิดมา มีคนเอาตุ๊กตาหมีมาเก็บซ่อนไว้ในนี้คงจะต้องเอาของเล่นทั้งหมด ไปแขวนไว้ละมั้งเพื่อทำการปิดภารกิจหรือว่า ปิดปริศนาละมั้งสักอย่างหนึ่ง ไปหลังบ้านก่อนแล้วกันครับก่อนจะขึ้นไปข้างบนส่วนประตูนี้เป็นห้องใต้บันไดห้องเก็บของห้องเก็บม็อบมีขวดแม็กกี้อยู่ตรงนี้อ๋อยีราฟเสียงเชี่ยอะไรวะ อยู่ข้างหลังหูนะครับแสดงว่า something มันกำลังเคลื่อนไหวนะครับและให้ตายเถอะเวลาสมองเบลอๆนี่มันแบบใจเสาะชะมัดฮัลโหล มีใครอยู่ไหม กูใจเสาะแล้วนะเวลาสมองเบลอๆแม่งใจเสาะจัดเลยเฮ้ย come on come fight me ปึ๊บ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 ชั้นบนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตัวอย่างเกมมันเป็นไอ้นี่จริงๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับหุ่นลองเสื้อครับเป็น mannequin นะครับแต่ว่าเล่นมายังไม่เจอเลยเว้ย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นห้องลูกนะครับอยู่ใต้บันไดแบบนี้ ใช่ไหมห้องนอนลูกนะครับผมน่าจะเป็นห้องนอนลูกชาย อัปเดตนะครับบ้าน101เหรอโอเคเหมือนกล่องของเล่นนี้จะให้ความรู้สึกแปลกๆนะฉันควรจะลองไปทำการดูว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับกล่องของเล่นนี้ นี่แหละครับกล่องของเล่นโอเค เหมือนจะมีภาพวาดของเด็กที่วาดเอาไว้รูปนกโอเคเบาะแสว่าห้องลูกคือนก ห้องลูกคือนกโอเคเป็นอันจำเอาไว้นะ ในเก๊ะไม่มีอะไรใช่ไหมนะแล้วกล่องของเล่นล่ะ อ๋อทำการเอาของเล่นมาวางวิลลี่วางไปนับ1ต่อไปอาโนวางไปนับ2ต่อไปซีบราวางไปนับ3ต่อไปเคลแบร์นับ4จีราฟนับ5ยังขาดอีกชิ้นหนึ่งนะหันกลับไปแม่งดักตบคอไม่ใช่ใช่ไหมครับ ปึ๊บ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 ของขาดอีกชิ้นหนึ่งต่อไป รถบรรทุกสีเขียว ใจส่อชะมัดเลยวันนี้ วันนี้ใจส่อสุดๆไปเลยแป๊บนะครับเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนรู้สึกแม่งใจส่อเกินไป มามึงจะเท่าไหร่กันเชียว คิดว่าแน่เหรอผี ให้ตายเถอะนะเห็นง่วงแล้วเอาใหญ่เลยนะให้โอกาสที่จะหลอกแล้วไม่ยอมมาหลอกใช่ไหมนายน็อตคนเดิมกูกลับมาละก็กะว่าจะมาให้ผีหลอกแล้วก็ แล้วก็ปิดเกมจบไปไม่หลอกกูหงุดหงิดแล้วถึงไหนแล้วนะ เคาะอยู่นั่นแหละเชี่ยดิพอมา ฮะมีปัญญาทำแค่เหรอมาจะมาทางประตูใช่ไหมประตูล็อกกูไล่หมดอะมาดิทางไหนสักทางวางตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งจบไหม โอ้ โอ้ ขอบคุณใครขอบคุณไอตัวตุ๊กตาตัวเมื่อกี้เหรอ หรือว่าไงครับโอเคหลักๆก็คือน่าจะจบ quest บ้าน101ไปแล้วใช่ไหมครับเอาเป็นว่าหลักๆคือในห้องของ ไอ้เจ้านี่มีตุ๊กตาหมีนะครับห้องเด็กหันไปทางหมีเหรอจะต้องไปดูรวบรวมข้อมูลหลักฐานก่อนนะครับ บีม บีม บีมแสบตาละสิยิงเข้าไปที่ดวงตาเข้าใจไหมโอ้แต่พอแสง glow glow ก็น่ารักดีนะครับปะ วิ่งท่านารูโตะด้วยโคตรเข้ม เอาดิหนีไว้ทันแล้วกันอย่าคิดว่านารูโตะ run แล้วกูจะวิ่งตามไม่ได้นะโผล่มา เชี่ยนี่ กูไล่แล้วนะ ตอนกูง่วงๆไม่ยอมมาหลอกเรื่องที่น่ากลัวต่อไปคือปริศนาจะแก้กันนั่นแหละนะเรารู้แค่ว่านกเนี่ยมันหันไปทางตุ๊กตาหมีใช่ไหม หันไปทางตุ๊กตาหมีส่วนหมาเนี่ยหันไปทางหอไอเฟล ส่วนแมวเนี่ยยังไม่เจอเบาะแสนะครับถ้าเป็นหลักการมันต้อง trigger สักอันแหละช่างมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เดี๋ยวเราลองหาก่อนแล้วกันนะถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร ในห้อง ของ daddy นั่นนะผมเห็นเป็นชามข้าวหมาจริงๆนะครับอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยแมวนี่ แมวเหรอ แสดงว่าแมวอยู่หอไอเฟลงั้นหมาก็ต้องสักที่หนึ่งละมั้งครับโอเคสรุปแล้วแมวอยู่ไหนนะแมวอยู่หอไอเฟล นกอยู่ที่หมา งั้นหมาดัชชุนล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหมาดัชชุนไปทางกล้องถ่ายภาพอ๋อ แล้วคือยังไงต่อโอเคที่แน่ๆคือไอ้ tracking device ที่ผมไปคุยมาใช่ไหมต้องวางในจุดที่มีทำการฝัง agent ไว้อยู่หรือว่า agent ขุดไว้ แล้ว เราจะไปไว้ยังไงอะครับคือผมเห็นนะว่าผมมีพกมา3อันแล้วบ้านหลังโน้นมันไอ้นี่ได้101เคลียร์เอาวิ่งไปทางโน้นแล้วกันต่อไปน่าจะเป็น102มั้งหรือว่า202ไปหลังบ้านก่อนแล้วกันโอเคต่อไปเท่าที่รู้มาก็คือว่าไอ้ตรงจุดนี้นะ Agent Building Site แต่ผมวาง item ไม่ได้อะมันต้องกดปุ่มเนี่ยเพื่อวาง item อะนั่งยองๆอ๋อต้องนั่งยองๆก่อนแล้วก็ interact คือเสียงตัวละครวิ่งเหรอเมื่อกี้นี้หรือว่าเสียงวาง item โอเควางไปนับหนึ่งต้องหาจุดอย่างนี้นะครับผมทั้งหมด3จุดละมั้งเราลองมาดูบ้านหลังซ้ายก่อนนะครับแล้วค่อยไปบ้านหลังขวา สังเกตจากไฟ ผมว่าบ้านหลังนี้แหละโอเคครับเพราะมันพยายามไกด์เรานะครับด้วยลักษณะต่างๆนะครับบ้านหลังที่104ก็ guess who สวัสดีครับมีใครอยู่ในบ้านไหม Journal Update นะครับอ่านหน่อยซิบ้านหลังที่104เหมือนจะเป็นบ้านของเด็กสาวและก็คุณพ่อคุณแม่นะครับที่อาศัยอยู่นะครับแต่ว่ามีการปฏิบัติการสักอย่างเกิดขึ้นนะครับในบันทึกเนี่ยเจอว่าในคืนที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ B และก็เจ้าหน้าที่ทาโร่นะครับผมได้ทำการดูแลครอบครัวนี้ผมก็ไม่อยากอิจฉาเขาหรอกนะแต่เหมือนกับว่าบ้านหลังเนี่ยครับเป็นบ้านที่มีภารกิจหรือว่าเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเราต้องทำการตรวจสอบต่อผมแปลหยาบๆนะครับผมไม่เข้าใจบริบทว่าหน่วยงานนี้มันคืออะไรทำไมเอเจนต์ต้องมาทำงานแล้วคนพวกนี้มันหนีอะไรกัน คือผมไม่เข้าใจไงเดี๋ยวเดินรอบบ้านก่อนรอบนึงนะครับเผื่อเจอจุดฝัง ศพหรือเปล่าใช่ไหม โอเค คืออะไรวะตรงนี้กูไม่เข้าใจ วางไปแล้วครับ แค่เข้าสู่บ้าน104ต่อไปนะครับเรามาลุ้นว่าผีมันจะหลอกเราท่าไหนเวลาตอนนี้คือเวลาเที่ยงคืนตรง เวลานี้ผีกำลังหลอกเลยครับสวัสดีครับโอ้ทำมาสะดุ้งนิดๆกูวิ่งไล่แล้วเอาดิเอาดิจะแน่แค่ไหนกันเชียวมา หนีเหรอทำเป็นหนีเชี่ยทำกูสะดุ้ง ตกใจหมดเลยขนคอนี่ขึ้นพึบหนี อ้าว เชี่ยนึกว่ามันจะวิ่งหนีอันพุ่งใส่ตกใจไม่ทัน ไอ้ อันนี้อะไรเนี่ย นาฬิกาเหมือนจะหมุนเข็มได้คงไปปริศนาธรรมนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะหมุนให้มันได้ สีฟ้าครบเหรอมั่วละมันต้องถูกสักทางแหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โอเคไม่เห็นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่นะอ้าวถ้างั้นมันคืออะไรอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วต้องห้ามให้เม็ดสีขาวมันไอ้นี่เหรอ ฮะ ตึงได้ไงอ่ะ ตึงได้ยังไง เอ๊ะอ้าวมั่วจนได้ ให้ตา <laughs> มั่วจนได้เหรออะไรเนี่ยอ๋อ ตี 3:35กูก็หมุนตั้งนานนึกว่าให้สีฟ้าขึ้นครบมีเหตุการณ์ผิดแผนเกิดขึ้นเราต้องทำการกำจัดเด็กสาวคนหนึ่งต่อหน้าพ่อแม่ของเขาตอนเวลา 3:35แต่พ่อแม่ของเด็กจะถูกเก็บให้มีชีวิตรอดต่อไปอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่อยกำจัดต่อไปนับจากนั้นเพื่อผลตอบรับหรือว่าเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากเจ้าหน้าที่ภาคสนามกรีนเอาเชี่ยกูก็หมุนตั้งนานให้ตายเถอะนะพอเจอไอ้ผีนั่นพุ่งใส่กระจกสมองว่ากระเจิงกันหมดแล้ว จริงจังเถอะไอ้บ้าน104หอยหลอดเอ้ยผีมันออกมาบ่อยเกินน่ะเอ๊ะมันเปลี่ยนหน้าป่ะ ไอ้รอบนี้ตาไม่แดง เอ๊ะ รอบนี้ตาไม่แดง แป๊บนึงนะ เอ๊ะไม่หนีด้วยให้กูละสายตาละสิ เอาดิเอาดิ อุ้ยย้ายหน้าต่างด้วยกลับมาไหมกลับมาไหมหรือว่ามี2ตัว มึงมีกี่ตัวเนี่ย อ๋อมี2ตัวตกใจนึกว่าย้ายหน้าต่าง อ๋อเอาออกไม่ได้ด้วยโอเคครับไอ้พวกอยู่นิ่งๆนี่เริ่มน่ากลัวนะครับควรไล่แต่ไม่ไล่เนี่ยอยู่ที่ว่านาฬิกาด้านล่างก็มีเหมือนกัน <laughs> มันคงจะต้องเป็นสักสิ่งแต่รอบนี้อย่าเสียเวลาดีกว่านะครับเราหาเบาะแสก่อนดีกว่ามาว่ามันจะยังไงกันแน่ แค่ อ๋อจดหมายครับอ่านหน่อยสิ9นาฬิกาผู้เป็นพ่อได้ถูกกำจัดอ่ะฮะแล้วเราก็เชื่อว่าเราทำการเก็บรวบรวมของทุกอย่างจากเขาเรียบร้อยหมดแล้วร่างกายถูกนำไปย่อยสลายเรียบร้อยเราจะทำการเดินหน้าเข้าสู่เฟสต่อไปของปฏิบัติการถ้าเกิดภารกิจผิดพลาดแล้วก็เราคงจะเละเทะเราคงจะแบบแย่กันน่าดู3 ทุ่มนะครับ9 PM ใช่ไหมครับ9มุมกล้องแม่งล็อกด้วย9 PM เหรอเอาแล้วนะ9 PM ใช่ไหมวิธีการก็คือ นี่ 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 แล้วก็นี่ โอ้ย พอรู้แล้วมันก็ง่ายกูไม่น่าโง่ข้างบนตั้งนานเลยไม่อ่านเอกสารมันอย่างนี้นั่นแหละนะกูก็ไปหมุนควงจนได้ครบรอบเลยนะเขาไม่ได้ขอให้ทำก็ทำว่าแต่ป้าก็ไปไหนแล้ววะโอเคนารินชักไม่เจออะไร ต่อไปต้องหาผู้เป็นแม่นะครับหรือว่านอกจากว่าบ้านนี้อยู่แค่2คนนะครับ คือคนเป็นพ่ออ้อ Mother อยู่นี่นะครับต้องหานาฬิกาของ Mother ให้เจอนะครับนาฬิกาของแม่ โอเค เท่ากับมีลูกสาวแค่คนเดียวต่อไป report อ๋อแสดงว่าเป็นการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายพลังงานทางวิญญาณหรือเปล่าครับบอกว่าณเวลาตอน2 ทุ่มเนี่ยแม่ของเด็กสาวได้ถูกกำจัดต่อหน้าต่อตาของคุณพ่อนะครับผมซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตอนนี้คุณพ่อเนี่ยโศกเศร้าเสียใจอย่างมากที่ต้องทนเห็นภรรยาแล้วก็ลูกถูกสังหารโดยที่ทำอะไรไม่ได้เขาคงจะกำลังแบบจิตใจแตกสลายสุดซึ่งเป็นผลดีต่อปฏิบัติภารกิจของเรานะครับถ้าอ่านจบปุ๊บมุมกล้องจะหันล็อกผีหลอก หลอกไม่หลอกเชี่ยพอไม่เป็นไปตามสคริปต์นี่มันน่ากลัวนะครับว่าแต่ประตูแบบนี้ อ้าวนึกว่ามันจะอะไรได้ โอเค8 นาฬิกา41 42 43ฮ่าฮ่า ไม่น่าโง่เลยชั้นบนนะหันไปผีหลอกแน่นอน โอ้ย ดีมากเลย agent กลับไปที่รถซะฉันจะไปรับจริงเหรอง่ายขนาดนั้นเลยเหรอยังขาดตัว tracker อีกตัวนึงนะครับที่ยังไม่เสร็จดี เฮ้ย เฮ้ยขออาบด้วยคน ไปโน่นแล้วครับอย่าทำตัวขี้โมยไม่ดีปึ๊บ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  ผีไปโน่นแต่หลักๆถ้าเกิดขึ้นแสงแบบนี้แสดงว่าทำการชำระล้างหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ โอเค ต่อไปน่าจะออกจากบ้านได้ ต้องไปหาจุดวางนะครับ หลังบ้านสักหลังหนึ่งเพิ่มเติมนะครับ โอ้อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายมั้งผีหลอกไหม ถ้าเกิดแบบผมสมองเต็มร้อยดีดๆหน่อยก็ไม่กลัวครับ ผีก็คือผีช่างมัน ต่อไป Site Objective Update นะครับ Site Objective ก็คือ โอเคทำการวางพวก tracker เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ว่าก็ไปตามนั้น House 101 เคลียร์แล้ว House 104 เคลียร์แล้ว แล้วก็ complete เราทำภารกิจเสร็จสิ้นได้เวลากลับไปที่รถ แสดงว่าตัวเกมเต็มนะครับ น่าจะเข้าบ้านได้หลายหลังนะครับ
Signal now, Agent. Recovery team's gonna have a hell of a time getting these bodies out of here quietly. Better them than us, though, right?
อ่านไม่ทัน <laughs> โอเค ลองแท็บไปอ่านนะครับ บอกว่าดีมากเราได้รับสัญญาณเรียบร้อยแล้วเราจะให้ทีมเก็บกู้ซากเนี่ยมาทำการเก็บนะครับเขาเรียกว่าร่างศพของเจ้าหน้าที่นะครับที่เคยมาอยู่ที่นี่ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีศพเจ้าหน้าที่มาอยู่หลังบ้านของคนอื่นเขาที่สำคัญว่าไงจ๊ะ มีปัญหาอะไรเหรอ F12 แคปกูได้ภาพแล้ว <laughs> ภาพปกหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมเหลี่ยมที่ดู creepy อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดู creepy ดีกูแคปทำปกแม่งเลยมึงเก๋ามาจากไหนไม่สน แกต้องอยู่บนปกของฉันเข้าใจไหมได้ยินไหมป้า ปกของฉัน ปกของฉันได้ยินไหมกูต้องเตรียมตัวทำหน้าเหวอด้วยเพื่อจะไปทำปก <gasps> เอาไมค์ออกไป อยากเห็นผีมันทำอะไรเรามากกว่านี้ครับให้แบบปุ้ม game over แล้วก็จบไปเลยอะได้ปะเอ๊ะบ้านหลังนี้ เอ๊ะ เข้าได้เหรอโอเคบ้าน 103 นะครับ เหมือนจะเป็นบ้านครอบครัวตระกูลหว่องนะครับผม คือมันเหมือนจะเป็นบ้านที่อยู่นอกเหนือภารกิจนะครับ พูดถึงครอบครัวตระกูลหว่องนะครับ คือเอมิลี่หว่องแล้วก็สามีโอเว่นนะครับ อยู่ที่บ้านหลังนี้ ตอนที่ระหว่างปฏิบัติภารกิจนะครับ แต่โชคดีที่คืนนั้นเนี่ยเอมิลี่ไม่อยู่นะครับ อยู่แต่คุณหว่อง ที่แรกก็กลัวว่าการปฏิบัติภารกิจเนี่ยที่แบบสังหารใครสักคนเพื่อให้เขาเสียใจเนี่ยมันจะผิดพลาด แต่ว่าไปมาก็คงจะไม่เสียหายทำไปเถอะ ก็น่าจะเป็นอาจจะทำให้มีความสูญเสียสักอย่างได้เหมือนกันงงๆนะครับ ตะกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไหนๆก็ก่อนจะกลับรถนะครับ เราสำรวจหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเกิดเกมมันมีให้สำรวจเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเดินสำรวจใช่ไหมล่ะ เสียงอะไรวะ ตกใจไม่ทัน โอเคห้องล็อกเท่ากับเดี๋ยวอ่านของเจ้าหน้าที่ เมื่อกี้ agent อะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นห้อง GPS Site Objective ขึ้นแล้วบ้าน 103อะไรอ๋อ มันเป็น Equipment ที่ถูกทิ้งไว้เหรอ
Bring the equipment back with you when you're done investigating the area. Good work out there.
โอเค เหมือนจะเป็นของที่เจ้าหน้าที่ทิ้งเอาไว้นะครับ ซึ่งเจอครบหมดแล้ว ไม่แน่ใจนะครับ แต่บ้านหลังนี้เล็กมากเลยอะไม่มี puzzle ด้วย complete แค่เท่านี้ครับ เพราะว่า demo มีเล่นแค่นี้ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่เป็นไร วิ่งกลับบ้านไป ผมว่าตอนจบนะโดนผีตามมาหักคอบนรถ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก สักหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ผีมันโจมตีเราบ้างครับ ไม่งั้นจะเป็นแค่การวิ่งไปแล้วผีก็จะโผล่มาตุ้งแช่ เกมผีที่ไม่ทำร้ายเราเป็นเกมผีที่ไม่น่ากลัวนะครับ เพราะมันก็จะแค่ เย้ ตามที่กูคิดไปเป๊ะเลยต้องอย่างนี้แหละ <laughs> มันหาจังหวะตีเรามานานแล้วต้องดักไว้ที่มุมเสาตอนจะกลับรถด้วยและเห็นแบบโอ๊ยกูดักรอตีมึง <laughs> จริงจังโอ้ยก็ ดีละมั้งครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แค่สิ่งที่ตัวเกมไม่ได้บอกคือแล้ว operation ที่ทำคืออะไรปฏิบัติการที่ทำคืออะไรทำไมต้องพยายามเขาเรียกว่ากำจัดคนที่รักให้ตายไปแล้วก็เหลือคนสุดท้ายไว้ให้ทรมานที่สุดเพื่อสกัดวิญญาณออกมาเหรอเพื่อให้แบบว่าพิธีกรรมชั่วร้ายเพื่อดึงแบบด้านมืดของจิตใจมนุษย์ให้ย้ายไปสู่แมนนิคินเงี้ยเหรอครับหรือว่าหุ่นลองเสื้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับงงๆดีครับและนี่คือ Born Into Fear คอนเซ็ปต์น่าสนใจแต่ต้องมีอะไรมากกว่านี้ก่อนนะครับเราค่อยมาเจอกันใหม่ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมามากครับเกิดไปตรงไหนที่ผมตกหล่นตรงไหนที่ผมเข้าใจไม่เคลียร์หรือตรงไหนที่คนอธิบายเข้าใจดีกว่าผมบอกที่คอมเมนต์นะครับจะลงไปอ่านและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า